เฮ้ย หืม กลิ่นสี ไม่ใช่ติ๊กกลิ่นสีนะกลิ่นสี ความใหม่เขาบอกว่า ตำหนิ หลายๆคนจะอยู่ตรงสีตรงนี้แล้วจะลอกจะอะไรเงี้ยเท่าที่ดูจากสายตาไม่เห็นนะบางคนมีไฟไม่ติดบ้างนู่นนี่นั่นนะฮะ เฮ้ยมันสวยว่ะ เอ้ย อ่าแต่ผม อ้าว อ้าวนั่นไง <laughs> ไม่หักนะ <laughs> ตอนนี้ผมกำลังที่จะ เข้าไปในที่เก็บสมบัติของผมนะครับ <laughs> จริงๆ ตอนแรกว่าจะไม่แกะเนี่ยเจ้า hulkbuster ของ zdtoys ที่เห็นอยู่นี่ก็ เนี่ยฮะ มีแต่กล่องนะ จริงๆผมตั้งใจเลิกเก็บไปแล้ว นะฮะ แต่โชคชะตามันให้กลับมาเก็บอีกนะฮะเนี่ย เพราะว่า รุ่นพี่ผมเขา เขาเกิด อุบัติเหตุทางชีวิตนิดหน่อยแล้วเขาก็เลยบอกให้ผมรับ มาเลี้ยงดูก็เลยกลับมาเก็บอีกทีเห็นเขาบอกว่า เจ้า hulkbuster ตัวเนี้ยมีตำหนิเยอะเหมือนกันใครไม่มีนี่ก็ถือว่าโชคดีนะฮะ เลยต้องรีบมาแกะแล้วก็ถ่ายวิดีโอไว้ดีกว่าเผื่อจะได้ส่งเคลมกับตัวแทนจำหน่ายอ่ะครับมาแกะกันดู อ่า แพ็คมาอย่างดี ผมไม่รู้ว่าสั่งจากเจ้าอื่นน่ะจะได้กล่องแบบเมื่อกี้หรือเปล่านะครับที่มีลาย hulkbuster มาด้วย ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย อืมเปิดออกมา เฮ้ย อือหือ หืม กลิ่นสี ไม่ใช่ติ๊กกลิ่นสีนะกลิ่นสี ความใหม่เขาบอกว่า ตำหนิ หลายๆคนจะอยู่ตรงสีตรงนี้จะลอกจะอะไรเงี้ย เท่าที่ดูจากสายตาไม่เห็นนะบางคนมีไฟไม่ติดบ้างนู่นนี่นั่นนะฮะ เฮ้ยมันสวยว่ะ ฟ้าลิขิตให้กลับมาเก็บ <laughs> ไอ้ลองมาดูซิ ว้าว อืมไม่อยากออกมาเลย เอ้ย อ่า จากการสัมผัสเนี่ยคือ ผมเคยมีของ comic case นะครับผมว่าตัวนี้เบา เบากว่ามากๆอ่ะ เออ อ่ะนี่นี่นี่ ตำหนิที่ว่านะฮะแต่หลายคนที่ผมเห็นในกลุ่มอะ ผมก็มีฮะแสดงว่าได้ของแท้ ข้างในก็มี ไอร่อนแมนนะครับมาให้อีกครึ่งตัว ช่างมัน คนอื่นมีเราก็มี จุดขยับหลายๆคนผมว่าได้เห็นแล้วแหละแต่ผม อ้าว อ้าวนั่นไง <laughs> โอเคมาใส่ได้ เฮ้ยทำให้เสียวดิ โอ้ แล้วไฟมันเปิดจากตรงไหนบ้างเนี่ย สวยอะ จุดขยับตรงขาขยับยังไงเอ่ย เอ้ย อ่า ทำไมดูรู้สึกแบบ ไม่กล้าขยับมากอะ ไอ้หมุนได้ สามร้อยหกสิบ เอาไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันนะ เห็นไหมวะ <laughs> ชึบ อันนี้ออกยังไงนี่ เปิดไฟตรงไหน ตัวเปิดสวิตช์ไฟ นี้เหรอไงวะ แกะจากตรงนี้ แล้วก็มีที่ชาร์จ นะฮะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรไมโครอะไมโคร ยู เอส บี สวิตช์ก็อยู่ตรงนี้ เปิดดูยังไงวะ เอ้ย เอ้ย เนี่ยเนี่ย ปึ๊บ อืมไฟทั้งหมดมี สิบแปดดวงแล้วก็ ไอตัวข้างในก็มาร์คสี่สิบ สี่สิบสาม ก็ติดนะฮะเห็นไหม นี่ ส่วนที่มือเขาบอกว่ามีที่เปิดอีก ตรงไหนวะ ตรงนี้เหรอ อ๋อเนี่ย แกะเหี้ยไงนี่เสียว <laughs> แกะยังไง อืม ใช่เรื่องไหมเนี่ย ไม่หักนะ <laughs> อ่าอยู่ตรงนี้มีที่ชาร์จด้วยเหมือนกันก็กด มันก็ต้องง้างๆอย่างเงี้ย น่ากลัว นี่ ตรงนี้ก็สามารถเปิดได้นะฮะ นี่ พับอย่างนี้ได้ แต่ตรงนี้เก็บไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมรู้เหตุและผลว่าทำไมขาถึงขยับไม่ได้นะครับ เพราะว่า เขา ต้องการอ๋ออะไรสูงมาก <laughs> เขาต้องการให้ ระบบไฟที่เขาเปิดที่ขาที่ตรงเนี้ยที่เดียวมันเปิดได้หมดนะครับ แขนทั้งสองข้างก็เลยต้อง ต้องมาแกะนี่ออกแล้วเปิดแยก มันเป็นอย่างนั้นนะฮะเขาสร้างมาเพื่อ ไว้ตั้งโชว์ซะส่วนใหญ่ คงไม่ไปขยับ มากมายอะไรประมาณนี้ ก็โอเค ไหนลองถอดมาสี่สามอ๋อเนี่ยถอดอย่างนี้ ยังไงต่ออึ๊บอึ๊บเป็นรอยแน่นอนอึ๊บอ่าเออเออ อ้าวแขนขยับได้ด้วยนะ <laughs> อ่ามันเป็นแบบ นี่ ข้างใน แล้วมันจะมีเหมือน แม่เหล็กนะฮะ เอาไว้เชื่อมเวลา ให้ไฟมาติด อ๋อร้านต้องพับแขนเหรอ พับนี้ไม่ได้เหรอ อ๋อพับอย่างนี้ แล้วก็ เอาใส่คืน อ้าว ไม่เหมือนเดิมละ อึ๊บ เอ้ย อืม อืม ยังไงวะ อ๋อเป็นรอยแน่นอน อ๋อต้องเอียงเยอะๆเออดูดเข้าไป ปึ๊กไฟติดตับไม่ไม่ติดว่ะ เอออย่างนี้ เอาปิดอย่างนี้โอเคไหนลองปิดดูสิ อ๋อนี่ก็เป็นแม่เหล็กเหรอเนี่ย อ๋อมีแม่เหล็กตรงนี้ ปึ๊บอืมแล้วก็ปิดปึ๊บปึ๊บ อ่าอึ๊บ โอเค
อย่างนี้ อย่างนี้
เอ้ย เทปอีกแบบ ตรงนี้ก็ นะฮะ ขยับ นี่หมุนได้ยกขึ้นยกลงนะครับ ไม่สามารถแบมืออย่างนี้ได้นะ ก็ได้แค่นี้ อ่า ไว้ตั้งโชว์ซะส่วนใหญ่ดีกว่า ตัวนี้ ใช้ได้ใช่ใช้ได้ แต่ถ้าคุณอยากได้จุดขยับก็เยอะๆ คุณก็ไปเล่น comic case นะฮะ หนักๆ ผมเคยมีแล้วก็ขา หัก comic case นะ แค่นี้ก็เฟี้ยวแล้ว เชื่อผมเถอะ